ทางเข้าแล้วครับ อุทยาน เนินแรกฝอยลมครับ เนินแรกฝอยลม เจ๊อย่าเร่งมากนะเดี๋ยวไม่ทัน ไปเรื่อยๆ ฮะ โอ้ยเจ้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ละ ถือว่าชันนะครับ แค่เนินแรกครับ หัวใจร้อย ร้อยหกสิบกว่า พูดไม่ค่อยอยากได้แสดงว่า ถ้าดูโซนนี่เป็นโซนห้าแล้วนะ พิชิตแบบไปตามเฮียนะครับ บางท่านอาจจะโปรกว่านี้ ก็ไม่ว่ากัน นะ หรือท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็มา ไม่ไหวก็เข็นเท่านั้นครับ ภูฝอยลม อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีครับ อยู่กับเฮียเอนะครับ ไปตามเฮีย นำภาพสวยๆ กับการท่องเที่ยว ปั่นจักรยานนะครับ ชมกันไปยาวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นขาขึ้นครับ วันนี้เฮียจะ คุมหัวใจ ไม่เกินร้อยหกสิบ นะจะทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าชันจริงๆก็ น่าจะมีทะลุ ช่วงไหนที่เฮียไม่ได้คุยแสดงว่าเฮียเข้าโซนห้าแล้วนะ มีรถสวนมีรถตามหลัง นะเจ๊ใช่ไหม เฮียพูดถูกไหม เฮียไม่แรงขนาดนั้น
เราปั่นเพื่อสุขภาพ
แต่เฮียขอ ขอที่หนึ่งก็พอ ที่หนึ่งในใจ
เอาที่หนึ่งกับในใจเฮียก็ได้ ต้องไปที่หนึ่งกับใครเหรอ
ว่าแล้ว โยนไปแล้วมีตบด้วยนะ เริ่มเป็นการเป็นงานแล้วนะเจ๊ โยนไปแล้วตบทันทีเลย เก่งแล้วนะเนี่ย <laughs> ฮะ
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ธรรมดา ธรรมดาเดี๋ยว ฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันจะถึงเร็วนะถ้าเราปั่นจีบกันไปเรื่อยๆให้มาเป็นคู่
แล้วก็จีบกันทุกวันแหละ
จีบนะ แต่อย่าทิ้งนะ
จีบกันทุกวัน
เจอหมาก็อย่าทิ้งนะ เห็นไหมตำนานรักภูกระดึงจะไม่มีแล้วนะ ภูกระดึงเขาจะสร้างกระเช้าแล้ว หมดรุ่นเราก็ไม่มีแล้วมาปั่นจักรยานจีบกันเนี่ย เด็กทุกวันนี้กลัวความลำบาก ชอบสบาย พวกเรามัน เติบโตมาด้วยความลำบากนะ เราก็เลยธรรมดา ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้น่าจะเป็นเนินที่สองแล้วนะ เนินที่สอง เมื่อกี้จับได้สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เนินนี้น่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่าเฮียมาฝอยลมครั้งแรกเฮียได้เข็นนะ ของเจ๊ข้างหลังเหลืออีกหนึ่งเฟืองนะ
ยังได้อยู่ มันก็มีเนินเนินหนึ่งที่มันหนักๆเนินโค้งหน้า
เหรอ อันนี้ยังไม่หนักใช่ไหม
ยังไม่เท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด เกินโซนละ ขอผ่อนลงนิดนึง เอาความชัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับแสงแดดที่ ร้อนแรง พระอาทิตย์ไม่ ปราณีเฮียเลย สาดมาเต็มที่เลย โอ้ย น้ำลายยืด สิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำลายยืด เฮ้ย เออ
ปั่นวิกเนินที่นะคะ จังขึ้นภูฝอยลมเลยล่ะ วันนี้ก็ไม่มีหัวใจอีกแล้ว เอาหัวใจไปไว้ที่เฮีย เฮียเลยเหนื่อย
เหรอ
ใช่
นี่ มันแม่นแนวดีตัวเนี่ย มันแนวดีตัวเอามาไว้ก็ให้มัน เบาใจตัวเนาะ เอามาไว้ให้มันหนักขึ้นดิ โอ้แท้ สวัสดีครับ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะเจ๊หยุด คิดว่าเขาโบกเจ๊ไม่ใช่ เอ้า ไปไหนวะ เห็นรับเข้าไปเนี่ย โอ้ไปโน่นแล้ว คือไม่เห็นเลย นี่แค่มันรับตาเหรอ มุม มุมมอง ครั้งสุดท้ายของเจ๊ คือรับตาไปที่ป้อมยาม มาโผล่อีกทีโค้งข้างหน้า สวัสดีครับ มองหน้า มองหน้าขาขึ้น เหมือนอยากมองว่ากูเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย ยิ้มนิดๆเหมือนเยาะเย้ย อย่างนี้แหละครับพวกจักรยาน มันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ว่าใครนะครับเราก็เป็นเหมือนกัน <coughs> ขาลงเราก็จะ เราก็จะไปเยาะเย้ยพวกนั้นเหมือนกันเราก็ จะสวัสดีครับ สู้ๆเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ขอตามเจ๊ให้ทันก่อน <coughs> นะ นี่คือเรื่องเล่าจาก อานจักรยานนะครับ ในตอนขาขึ้น ภูฝอยลม อำเภอหนองแสงจังหวัด อุดรธานีนะครับ แต่ขาลงจะไม่ได้พูดนะครับขาลงใช้ สติและสมาธิเยอะ ให้ดูภาพเฉยๆนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาชมถึงตอนนี้นะ ใครมาถึงตอนนี้เรายังไม่กดติดตามเฮียเนี่ย ไม่ได้นะ เขาเรียกว่ารักนะไม่แสดงออก ไม่ได้นะ <laughs> รักนะแต่ไม่แสดงออก ช่วยกดติดตามช่วยกด ไลค์ กดกระดิ่งกดหัวใจให้เฮียหน่อย ไปตามเฮียครับ เพื่อมี passion ปั่นจักรยานนะครับ หรือไม่ก็ไปทำบุญหรือไม่ก็ ไปท่องเที่ยวนะฮะ กดติดตามไว้เลยนะครับ โอ้นี่เนินสุดท้ายนะ ก่อนที่จะถึงสวน เจ๊น่าจะขึ้นไปรอถ่ายรูปให้เฮียแล้วล่ะ ไม่ซีเรียสนะปั่นจักรยาน ปั่นแบบนี้แหละ ตัวไหนพอคุมได้คุมนะ อย่าตะบี้ตะบันนะครับ กำลังของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ผลลัพธ์ ต่างกันนะ ความแข็งแรง ความอดทน สุขภาพร่างกายจิตใจ พูดไว้ไม่ผิดเลย เจรอถ่าย
ยอดจังเลยค่ะ ว้าว
แถมคำชม เดี๋ยว น่าจะมีรางวัลให้นะ
เอ้ยได้เลยได้อะไร
มีเส้นชัยด้วยเหรอ เขาเลี้ยงข้าวต้มอีกไหม เราขึ้นก่อนเราสบาย ไม่ค่อยกดดัน อ๋อ โล่ง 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 หาอะไรครับ
หากุหลาบหินจ้า
อ๋อ กุหลาบหิน อ๋อทีมงานมารอ มีข้าวต้มเลี้ยงไหมพี่
ครับผม
มีข้าวต้มเลี้ยงไหม
มีครับ เดี๋ยว โอ้ สุดยอดเลยพี่ขึ้นมาคันแรกเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่มาตรงนี้นะครับ
ครับ มาคันแรกตัวเนาะ ก็มาก่อนเพื่อน <laughs> กูมาก่อนเพื่อน ไอ้ห่า กูไม่ได้หยุดถ่ายรูปตรงนั้น <laughs> กูนี่ก็บ้ายอ คนเรามันบ้ายอ ครับ ถ้าสาวๆยอนี่กว่านี้นะ อายุยืน <laughs> อายุยืนเป็นปีเลยนะ คนแก่ สาวๆมายอเนี่ย <laughs> ถึงแล้ว ถึงแล้ว ฝอยลม ฝอยลม แสดงว่าไม่มีใครขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ย กลุ่มอุดร กลุ่มตีห้า เราคงไม่ รอลงพร้อมเขาหรอก เราน่าจะไปก่อนเฮ้ย มีหมาด้วยมีนักวิ่งด้วย มีนักวิ่งด้วย ครับ นักวิ่งวิ่งเทรล เออมีหมาด้วยเว้ย เอ้ย มามีอารมณ์อะไรวะกลางถนนวะฮะ มึงมามีอารมณ์อะไรกลางถนนวะ โอ้ดอกกระเจียวก็มี หนึ่งกระถาง น่าจะเข้าไปดูเดี๋ยว เอาเข้าไปข้างในเกิน ดอกกระเจียว เฮ้ย มีขนมกินไหมเนย แต่ว่ากล้องกับตัวนี้ภาพมันไม่คอนเน็กกัน ไม่เป็นไร มันอยากดีด แสดงว่า ข่อยนี่ห่างเจ้าเดี๋ยวข่อยต้องจี้จี้เจ้าจังหน่อยไป ไปเลย
ลงเลยบ่
เอาลง
ค่อยค่อยลงช้าๆก็ได้
บ่ซ่าก็ได้ บ่เป็นหยัง ส่งรถหน่อยรถมันช้ามันปั่นไม่ดี ส่งลงไป เออปั่นส่งลงไปมันมันช้าแล้วมันไม่เข้าโค้ง ทางตรงไม่ต้องเบรก ปล่อยไหลอย่างเดียว ระวังรถเลื้อยขึ้นมาระวังรถเลื้อยขึ้นมา ระวังซุปเจ้าอ่ะละ ระวังรถเลื้อยขึ้นมา อ้าว เอ้ยมาไล่รถ <laughs> สิมาสวบขาคนเว้ย หมาสิมาสวบขาคน กินกาแฟก่อนเนาะ กินกาแฟก่อนเนาะ
เจ้า
อาลงโหดแท้
โอ้ยทุกคนเตรียมมาได้เนาะลูกเราก็ต้องเขา
โอ้ย